สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมดรศิรวัฒน์คองบุญ จากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรี มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้รายการธรรมสัญจร แสวงบุญแสวงธรรมมาสัญจรยังวัดเขาสิงโตอำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งมีท่านพระครูประโชติ ศรีหบรรพตเป็นเจ้าอาวาสนะครับ วันนี้ทางวัดเขาสิงโตนะครับ มีถ้ำนาคา นาคาคือนาคราชนะครับพญานาคราชนั้นก็ผูกพันกับพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะครั้งหนึ่งพระองค์เสด็จไปแสดงธรรมโปรดนาคได้ประทับรอยพุทธบาทเอาไว้นะครับ ที่นี่ก็จะแปลกกว่าที่อื่นนะครับและที่สำคัญก็ยังมีรอยพุทธบาทด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เป็นเจดีย์คือรอยพุทธบาท วันนี้ท่านผู้ชมจะได้รับทราบข้อมูลจากท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับคุณวัฒนาพาธรผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าบ้านเขาสิงโต ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมติดตามได้พร้อมๆกันเลยครับ
ครับผมผู้ใหญ่วัฒนาพาธรผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าบ้านเขาสิงโต นะครับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชม เที่ยวชมวัดเขาสิงโตและก็สกายวอล์กวัดเขาสิงโต ว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกนะครับขึ้นมาที่จุดนี้นะครับแล้วก็เดินขึ้น บนถ้ำเพื่อที่จะไปไหว้พระพุทธรูปในถ้ำนะครับที่สร้างไว้ตั้งแต่เริ่มสร้างวัดนะครับ แล้วก็สิ่งปลูกสร้าง นะครับหลายๆอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรพญานาคหรือปู่พุทธชงนาคาที่อยู่ในถ้ำ นะครับก็มีทาง นักท่องเที่ยวที่มาแล้วก็มาขอพรนะครับประสบความสำเร็จ เมื่อประสบความสำเร็จก็มาสร้างแก้บนให้กับทางวัดนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านขึ้นไปเที่ยวชมนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปปั้น หลวงพ่อเทพอุดรนะครับ ก็มี ผู้ที่จิตศรัทธานะครับที่มา ที่วัดเขาสิงโตนะครับที่ประสบความสำเร็จก็สร้างให้กับทางวัดครับเมื่อเดินขึ้นมานะครับบนเขาก็จะมาพบกับทางศาล เจ้าพ่อเขาสิงโตเจ้าแม่เขาสิงโตเดิมตั้งแต่สร้างวัดขึ้นมานะครับผู้คนก็จะมากราบไหว้แล้วก็จะเข้าไปไหว้พระพุทธรูปนะครับที่อยู่ข้างในถ้ำนะครับ หลังจากที่พระปฏิบัติธรรมแล้วก็มีชาวบ้านนะครับในละแวกหมู่บ้านก็จะเข้ามากราบไหว้ขอพรนะครับให้กับตัวเองหรือว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมานะครับเพื่อที่จะมากราบไหว้ พระพุทธรูปในถ้ำนะครับในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนนี้นะครับที่เคารพนับถือกันเพื่อเป็นสิริมงคลและก็ ขอพรต่างๆนะครับ เพื่อจะให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่ตัวเองและครอบครัวนะครับ ในการที่จะมากราบไหว้ตรงนี้นะครับ นะครับก็จะมารับธูปเทียนนะครับเพื่อที่จะเข้าไปไหว้พระพุทธรูปเพื่อขอพร นะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณถ้ำนี้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาต่างจังหวัดและในชุมชนรอบๆข้างนะครับที่เคารพนับถือนะครับเป็นจุดที่สำคัญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอธิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วครับออกมาเราจะลงเข้าไปในถ้ำวังนาคานะครับก่อนที่จะลงเข้าไปก็จะพบ รูปปั้นนะครับของพญานาคและก็ปู่ภุชงนาคาซึ่งนักท่องเที่ยวนะครับที่ ท่านเดินมาเที่ยวมาเที่ยวที่วัดเขาสิงโตแล้วก็บนบานกับทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทางวัดเขาสิงโตและประสบความสำเร็จนะครับ ได้อย่างที่ ได้บนบานไว้ก็มาสร้างถวาย ให้กับทางวัดเขาสิงโตเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับให้กับชุมชนครับ ถ้ำตรงนี้นะครับจะเป็นถ้ำ น้ำหยดตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับบางท่านนักท่องเที่ยวเข้ามาก็อธิษฐานนะครับเอาน้ำนะครับที่หยดออกมานะครับดื่มเพื่อ บรรเทา โรคสารพัดแล้วแต่จะอธิษฐานเอานะครับ ก็จะหยดอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะครับ จนกว่าจะ หมดอีกทีก็ประมาณสงกรานต์นะครับหลังจากออกจากถ้ำน้ำหยดหรือถ้ำน้ำมนต์แล้วนะครับคราวนี้ก็จะมาเจอถ้ำวังนาคานะครับที่ได้สร้างรูปพญานาค สาเหตุที่สร้างนะครับก็เมื่อ หมดหน้าน้ำ ลดนะครับนักท่องเที่ยวหรือว่าทางพระเข้ามา ก็เห็นเป็นรอยเหมือนพญานาคนะครับ แต่ละคนก็คือเข้ามาแล้วก็ อธิษฐานขอพร นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำนี้นะครับ ให้ได้สมหวังดังปรารถนาที่ตั้งใจนะครับเมื่อบนเสร็จปุ๊บเขาก็ได้โชคได้ลาภนะครับแล้วก็มาสร้างปู่ภุชงค์นาคาและก็พญานาค เลยเกิดเป็นถ้ำวังนาคานะครับให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชม นะครับความสวยงามของธรรมชาติของวัดเขาสิงโตหรือถ้ำวังนาคาเขาสิงโตครับจะเป็นหม้อโบราณแต่ก่อนเนี่ยอยู่ในถ้ำ นี่แหละแต่ก่อนนี่เยอะแต่คราวนี้คือ ชาวบ้านไม่ได้ไม่รู้จักอนุรักษ์ ก็ทุบหาแต่สมบัตินึกว่ามีสมบัติไหมก็จะเหลือชิ้นส่วนแบบนี้แต่ก่อนมันสามารถทะลุออกหลังเขาได้จะมีถ้วยพวกถ้วยชามพวกหม้อโบราณแบบนี้คนชาวบ้านไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการว่าคุณค่าของมัน ขนาดไหนก็ทุบเอาแต่สมบัติอย่างเดียว จะเป็นอย่างนั้นครับ หลังจากพาพ่อแม่พี่น้องได้เดินเที่ยวชมถ้ำวังนาคาเสร็จแล้วนะครับและแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งก็คือ รอยพุทธบาทนะครับบนยอดเขา นะครับก่อนที่เราจะขึ้นสกายวอล์กนะครับไปพบกับธรรมชาติเราก็สักการะรอยพระพุทธบาท นะครับที่บนยอดเขาก่อนนะครับเมื่อสักการะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะขึ้นไปชมบรรยากาศนะครับของ บนสกายวอล์กนะครับ รอบบนยอดสกายวอล์กนะครับ จะมองได้สามร้อยหกสิบองศานะครับช่วงเช้าๆบรรยากาศหน้าหนาวอย่างนี้จะพบกับทะเลหมอกนะครับแล้วก็ธรรมชาติของพระอาทิตย์ที่เริ่มโผล่ขึ้นจากท้องฟ้านะครับช่วง เช้าๆนะครับช่วงประมาณตีห้าหรือหกโมงเช้านะครับก็จะได้สัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติสกายวอล์กวัดเขาสิงโตครับ
ในช่วงของการแสวงธรรมนะครับ วันนี้ทางรายการจะได้สนทนาธรรมกับท่านเจ้าอาวาสนะครับ ท่านพระครูประโชติ ศรีหบรรพตนะครับจะได้กราบนมัสการถามพระอาจารย์ว่าสังคมปัจจุบันนี้นะครับ ควรจะยึดหลักพุทธธรรมข้อใดที่จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและให้เห็นผลได้อย่างทันตาเห็นขอกราบนมัสการถามพระอาจารย์ครับผม
เจริญพร ก็คือวันนี้อาตมาภาพพระครูประโชติ ศรีหบรรพต เจ้าวาดวัดเขาสิงโต แล้วก็เป็นผู้ที่ให้กำเนิดวังนาคา แล้วก็ ให้กำเนิด ในส่วนของสกายวอล์ก ซึ่งก็ได้ถ่ายทำกันไปแล้ววันนี้ในช่วงนี้ก็คือในช่วงเป็นช่วงของที่เราจะมาพูดกันเรื่องของธรรมะนะให้ความรู้ ให้ความเข้าใจกับเรื่องพุทธศาสนา เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ชาวพุทธเราเนี่ยยังมีความจะบอกว่าเป็น มีความ ยังไม่เข้าเข้าใจพุทธศาสนาที่แท้จริง เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาที่แท้จริงเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ย ก็ถูกถูกกลบไปด้วยประเพณีต่างๆจะทำให้บางทีบางครั้ง คนเราหรือชาวพุทธเราก็มองพุทธศาสนาเป็นเป็นเพียง ก็เรียกว่าพิธีกรรม แต่ความเป็นจริงแล้วศาสนาพุทธของเราเนี่ยเป็นศาสนาที่ ไม่ได้สอนแค่วิธีกรรม พิธีกรรมมันเป็นเพียงส่วนเราเรียกว่าส่วนเปลือกส่วนปลีกย่อยที่มันเป็นส่วนเล็กๆสารธรรมที่ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่ที่จะควรจะได้รับ สำหรับคนทุกๆคนก็คือเรื่องของสติกับสัมปชัญญะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือในในโลกปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่ขาดส่วนใหญ่ก็คือสติ คนเรานี่ขาดสติทำให้ไปทำในเรื่องที่ ผิดพลาดกันได้ เพราะว่าขาดสติอุบัติเหตุรถอุบัติเหตุก็เกิดจาก ขาดสติ คนจะทำร้ายกันจะฆ่ากันจะตีกัน ก็เกิดจากขาดสติทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นสติสัมปชัญญะจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก พระพุทธเจ้าทรงสอนในส่วนของสติไว้ คือสติเนี่ยมันมีประโยชน์ตั้งแต่ ตั้งแต่ระดับ ปุถุชนไปจนถึง อริยชน นะก็คือสติของปุถุชนก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งสติของอริยชนก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งอริยชนก็ตั้งแต่พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์นี่คือ สติของพระอริยเจ้าซึ่งจะมีความเข้มข้นกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย สติเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าการที่เรา เราไม่รู้สติ นะเมื่อเราไม่รู้สติในในการดำเนินชีวิตเนี่ยบางทีบางครั้งความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นในแม้แต่ในส่วนของกิจการ นะการทำกิจการต่างๆการทำงานต่างๆการอยู่ร่วมกันในสังคมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย นะต้องอาศัยการมีสติที่ดีถ้าขาดสติปุ๊บปัญหาก็เกิดนะปัญหาทางด้านการ ทะเลาะเบาะแว้งก็ดีการทำการผิดพลาดการบริหารงานผิดพลาดก็มีเยอะเพราะฉะนั้น เมื่อเราฝึกสติไว้อยู่กับตัวตลอดเวลาวิธีการฝึกสติก็คือการที่เราจะ วิธีการก็คือให้ให้ตามตามดูเขาเรียกว่าตามดูตามรู้ ตามดูตามรู้อารมณ์ความรู้สึกความรู้สึกที่ที่เราเกิดขึ้น ตั้งแต่เขาบอกว่าให้พระเจ้าบอกว่าให้เราดูตั้งแต่เกิดตั้งแต่ตื่นขึ้น ตั้งแต่ตื่นขึ้นเรากำลังคิดอะไรอยู่เรากำลังคิดเรื่องอะไรเราคิด เรื่องไหนบ้างในความคิดของเรานั้น ก็ต้องเจาะไปอีกว่าเราคิดเนี่ย ไอ้สิ่งที่คิดเนี่ยมันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ถ้ามีเรื่องไม่ดีเราก็ต้องอาจจะต้องใช้วิธีในการเปลี่ยนแปลงในการเราเรียกว่าเปลี่ยนแปลงความคิดแต่การเปลี่ยนแปลงความคิด ที่เราจะคิดหรือ สติเนี่ย มันจริงๆแล้วมันมันมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้โดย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 ฉับพลันนะแต่มันต้องค่อยๆเปลี่ยนแปลงมันต้องค่อยๆดู ดูจนกระทั่งเราเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเราเห็นเราเห็นการเกิดขึ้นมาว่าการเกิดขึ้นของของอารมณ์ต่างๆเมื่อเห็นความเกิดขึ้นของอารมณ์ต่างๆเราก็สามารถที่จะเข้าใจนะเข้าใจว่าเออเนี่ยอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลงอะไรต่างๆเนี่ย นะอาศัยตัวสติเนี่ยที่เข้าไปเข้าไปดูมันเฉยๆนะเมื่อดูเข้าไปเฉยๆแล้ว มันจะเกิดความเข้าใจนะพอเข้าใจ จากนั้นมาเมื่อเราเข้าใจแล้ว บ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้า สติตัวเนี้ยมันจะไปทำหน้าที่เป็นปัญญานะเป็นปัญญาที่จะทำให้ เราสามารถที่จะละนะละความละความคิดความเห็นที่มันผิดๆที่มันเป็นเป็นเรื่อง ที่มันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถที่จะ แก้ไขได้ด้วยวิธีอื่น นะมันก็จะสามารถที่แก้ไขได้ความโกรธที่เกิดขึ้น นะคือความโกรธที่เกิดขึ้นก็ดีนะความโกรธเมื่อความโกรธเกิดขึ้นถ้าเรามีสตินะถ้ามีสติเท่าทันเนี่ยความโกรธมันก็จะหายไปโดยอัตโนมัติ นะปัญหาสังคมก็ไม่เกิดละทีนี้เมื่อปัญหาสังคมไม่เกิดทำบ่อยเข้าเมื่อเราทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้า ความทุกข์ที่จะเกิดกับใจของเราเนี่ยก็จะเบาลง เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีสติตัวเดียวเนี่ย ก็จะสามารถปิดกั้นความทุกข์อันเกิดจากใจนะทุกกายทุกใจ ได้เกือบทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันเคยมีนะมันมีเคยเคยมีหลายคนที่ที่เคยถามแต่เขาถามว่า เราเอาอะไรมามั่นใจว่า คนที่มี คนที่มีกิเลสน้อยจะมีความสุข นะเขาถามอย่างนี้เขาถามว่า เราจะเอาอะไรมามั่นใจเราจะมั่นใจยังไงว่าคนที่มีกิเลสน้อยนะมีความสุข ก็คือการที่เรามีกิเลสน้อยมันมีความสุขได้ยังไง ก็ตรงนี้แหละก็คือถ้าเกิดสมมุติว่า เราเนี่ยปกติเป็นคนขี้โกรธ นะเป็นคนขี้โกรธ เป็นคนขี้โมโหนะเป็นคนผูกพยาบาทเป็นคนผูกโกรธ ถ้าเกิดเรามีสติเท่าทันอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นอารมณ์โกรธที่เกิดขึ้นกับใจของเราเนี่ย ถามว่าเวลาเราโกรธเนี่ยใครทุกข์ก็ตอบว่าเรานี่แหละทุกข์คนอื่นเขาไม่ทุกข์กับเรามีแต่เราทุกข์ เวลาเราโกรธเรานอนไม่หลับคนอื่นเขานอนไม่หลับกับเราไหมเขาก็นอนหลับปกติ เราโกรธคนคนหนึ่ง นะเราเกลียดคนคนหนึ่งทำให้เรานอนไม่หลับ แต่คนที่เราเกลียดเขาอาจจะนอนหลับสบายดีก็ได้แต่เราเนี่ยคือคนนอนไม่หลับ เมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าเรารู้เท่าทันความรู้สึกตรงนี้ นะ เกิดขึ้นบ่อยๆดูบ่อยๆเห็นบ่อยๆนะเมื่อมันเห็นบ่อยๆมันจะรู้ว่าความโกรธมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่และก็ดับไป เมื่อเห็นอย่างนี้บ่อยๆความชำนาญในการดูมันก็เกิดขึ้นความชำนาญใน ในการพิจารณามันก็เกิดขึ้น เมื่อความชำนาญเกิดขึ้น เวลามันมีความโกรธมันก็โกรธแป๊บเดียวโกรธเพียงแบบนิดเดียว เพราะฉะนั้นพระโยคาวจรก็ดีคนที่ปฏิบัติธรรมก็ดีเนี่ย เวลาโกรธก็โกรธแป๊บเดียว เหมือนไม่ได้โกรธนะ คนอื่นมองไม่รู้แต่คนคนที่ถือตัวเขาเองเนี่ยรู้ พระโยคาวจรนี่บางทีนี่ความโกรธหรือหรืออารมณ์เขาเรียกพระพุทธเจ้าเรียกว่าปฏิฆะ ปฏิฆะนี่เป็นตัวเป็นเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นเชื้อเป็นเชื้อของความโกรธ ปฏิฆะมันเกิดนี่มันเกิดกับจิตเพียงนิดหนึ่ง นะนิดเดียวแล้วหายไป ยังไม่ออกมาทางอาการ นะเมื่อมันหายไปเนี่ย นะคนอื่นยังไม่รู้แต่ตัวเองเนี่ยผู้ที่มีสตินี่รู้แล้ว เมื่อเขารู้เนี่ย ความโกรธก็ไม่สามารถเกาะกินจิตใจเขาได้เพราะว่ามันขาดอุปทานเมื่อมันขาดอุปทานปุ๊บ นะมันขาดอุปทานความโกรธตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่มีเมื่อมันไม่มีก็เหมือนมันไม่เกิด เมื่อมันไม่เกิดถามว่าเราจะมีความทุกข์ไหมมันก็ไม่มีความทุกข์ อันเกิดจากโทสะ นี่แหละเพราะฉะนั้น ลาภะโลภะโทสะโมหะ หรืออารมณ์ต่างๆที่ที่มันเกิดขึ้นกับใจเนี่ยถ้าเรามีสติตัวเดียวเนี่ย มันจะครอบคลุมได้ทั้งหมดเลย นะครอบคลุมได้ทั้งหมด ครอบคลุมความโลภครอบคลุมความโกรธ มันจะควบคุมความหลงได้ทั้งหมดเลยนี่แหละคือความสุขที่จริงๆนะคือคือความสุขจริงๆนี่แหละคือเขาเรียกที่บอกว่า มันเป็นตัวที่ชี้วัดว่าคนมนุษย์เราเราเนี่ยคนที่มีกิเลสน้อยกว่าจึงมีความสุขมากกว่าคนที่มีกิเลสมากกว่าแต่มีกิเลสมากกว่าเนี่ย นะมันจะทำให้เราทุกข์ได้เยอะนะอันไม่ว่าจะเป็นความโลภก็ดีความโลภเนี่ยถามว่าความโลภเนี่ย มีทุกข์ไหมคนทุกโลภก็ต้องมีทุกข์เพราะว่าสมมติว่าเราวันหนึ่งเราไปเจอเราไปเจอเพื่อนเราเนี่ย เพื่อนเราเนี่ยขี่รถ ราคาแพงมาต่อเราเนี่ยขี่รถรถราคาถูก เราก็จะเกิดความโลภคืออยากได้เหมือนเขาเอ๊ะแล้วทำไมเราไม่ได้เหมือนเขาพอคิดว่าเราไม่ได้เหมือนเขาความทุกข์ก็เกิดเอ๊ะเราจะทำยังไงนะเราถึงจะได้รถเหมือนเขาเราจะไปเราจะไปเราจะหาเงินยังไงเราถึงจะได้ได้ อ่าเราถึงจะได้ได้ได้เงินมาซื้อรถเหมือนเขา ตรงเนี้ยก็คือความทุกข์อันเกิดขึ้นคือมันเกิดขึ้นกับใจเราแล้ว แม้แต่ความรักของหนุ่มสาวนะความรักของหนุ่มสาวที่ที่เราบอกว่าคือความรักคือสิ่งสวยงามแต่ความเป็นจริงแล้ว ถ้าหลักพุทธศาสนาความรัก ก็เป็นความทุกข์ นะก็คนหนุ่มนี่จะเข้าใจคนที่คนที่เป็นคนหนุ่มผ่านผ่านชีวิตวัยหนุ่มมาวัยรุ่นมานี่จะเข้าใจว่าที่เขาบอกว่าไม่เห็นไม่เห็นหน้าเห็นหลังคาบ้านก็ยังดีนั่นแหละคือความทุกข์ความจริงนั้นมันคือความทุกข์นะ มันเป็นความทุกข์อันอาที่เข้าไปย้อมจิตใจของเรา มันเหมือนสุขอะแต่ว่ามันทุกข์เวลาเจอหน้ากันโอเคมันมีความสุขแต่ถ้าไม่ได้เจอหน้ากันนะมันจะมีความทุกข์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความรักก็ดีความเกลียดก็ดี หรืออารมณ์อะไรต่างๆก็ดีเนี่ยจริงๆแล้วถ้าบอกว่ามันเป็นก้อนเดียวกันนะมันเป็นก้อนทุกข์ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นความ ความได้ดังใจความร่ำรวย ความร่ำรวย ความยากจนก็เป็นก้อนเดียวกัน นะมันเป็นก้อนทุกข์เดียวกันนะ นะคนรวยก็ทุกข์แบบคนรวยคนจนก็ทุกข์แบบคนจน คนหน้าตาดี กับคนขี้เหร่ ความขี้เหร่ความหล่อความสวยจริงๆแล้วมันก็ก้อนเดียวกันคือมันก็ทุกข์ได้กันมันสร้างทุกข์ให้ได้เหมือนกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้มันสร้างทุกข์ให้เราได้ทั้งหมดเลย สิ่งที่เรามองว่าเป็นของดี มันก็สร้างทุกข์ให้กับเราเงินทองที่ที่เรามองว่ามันเป็นของดี ก็สามารถสร้างทุกข์ให้กับเราได้ด้วย มีเงินเยอะเกินไปถามว่ามี คนมีเงินเยอะเกินไปเนี่ย มีความสุขหรือเปล่า ก็เปล่า นะคนมีเงินน้อย มีความสุขหรือเปล่าก็เปล่าเพราะฉะนั้น ทั้งความจนทั้งความรวยทั้งความสวยทั้งความหล่อ ทั้งความรัก ทั้งความผิดหวังล้วนแต่เป็นก้อนทุกข์ทั้งหมด นะพระเจ้าจึงสอนให้เราออกจากทุกข์ด้วยการเจริญสติ คือมีตัวเดียวเลยที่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 จะช่วยเราได้ชีวิตเราได้ก็คือสติตัวเดียว ตัวอื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเราได้นะมาก มีตัวสติกับตัวจริงๆแล้วมันมีตัวสมาธิเข้ามาเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีสมาธิเราก็มองไม่เห็นสติ นะสมาธิเป็นส่วนประกอบหนึ่งแต่ว่าส่วนที่เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วคือตัวสติเพราะตัวสตินี่แหละที่ทำให้เราเกิดปัญญาส่วนปัญญาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าปัญญาที่เราต้องไปฟังมาปัญญาที่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อ เรามีสติสมบูรณ์ นะมันจะมีปัญญาเกิดขึ้นเองก็คือปัญญามันจะเป็นของใครของมันก็เรียกว่า ปัญญาที่เกิดขึ้นมันเป็นของใครของมัน นะไม่สามารถที่จะไม่ไม่สามารถที่จะไปบอกกันได้สอนกันได้นะเพราะนั้นแล้ว วิธีฝึกที่ดีที่สุด นะทำให้เราทุกข์น้อยที่สุดก็คือให้มีสติอยู่กับตัวตลอดเวลา นะแล้วตรงนี้แหละที่จะช่วยชีวิตเราได้ ทั้งภพนี้และภพหน้าไม่ใช่ได้แค่ภพนี้นะไม่ใช่แค่ความสุขปัจจุบันนะมันมีความสุขในภพหน้าด้วย พระพุทธเจ้าก็ดีพระอริยเจ้าก็ดีพระอรหันตสาวกทั้งหมดทั้งมวลทุกๆพระองค์เนี่ย จึงเน้นไปที่การเจริญสติ นะเพราะว่า พระองค์ อาศัยสตินี่แหละในการกำจัดกิเลส เราทุกคน เมื่อมีสติสมบูรณ์เมื่อไหร่กิเลสที่มันจะทำให้เราทุกข์ทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกกำจัดไป นะเมื่อมันถูกกำจัดไปแล้วเนี่ยความทุกข์ที่มันจะเกิดขึ้นมันก็เบาลง จนกระทั่งหายไปนะถ้าหายไปหมดจริงๆแล้วนั่นแหละพุทธเจ้าจึงเรียกว่าพระอริยะ แต่ทุกวันนี้ เอาให้มันหายไปเป็นช่วงๆก็ดีเอาแค่ให้มันหายช่วงๆนี้ใครทำได้ ใครทำได้มากคนนั้นก็ได้ประโยชน์มากนั่นแหละนะคือตัวสติตัวนี้แหละ เพราะตัวอื่นเป็นองค์ประกอบที่เป็นองค์เขาเรียกว่าเป็นองค์ประกอบ ปลีกย่อยแต่ตัวที่ทำให้ คนเป็นพระอริยะได้ก็คือสติกับสมาธินี่แหละ นะที่จะทำให้ คนธรรมดาอย่างพวกเรา นะสามารถที่จะเป็นพระอริยะได้นะสามารถที่จะทำให้กิเลสเราเบาบางลงไปได้ อันนี้เป็นธรรมะค่อนข้างจะสูงหน่อยวันนี้ เพ <laughs> ราะว่า ไหนๆก็ได้พูดแล้วนะถ้าเอาอย่างอื่นทุกองค์ทุกรูปทุกองค์เขาก็พูดกันมาเยอะแล้ว งั้นก็เอาเรื่องนี้แหละที่เป็นเรื่องที่เป็นเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนาหัวใจสำคัญของเนี่ยแหละของความทุกข์ของเรานี่แหละ ความทุกข์ที่เกิดกับจิตกับใจของเราทุกๆคนนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนศาสนาไหนก็แล้วแต่ ถ้ามีสติตัวเดียว นะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพุทธไม่จำเป็นต้องเป็นคริสต์อิสลาม สติตัวเดียวนี่ครองได้ทั้งโลก นะครองได้ทั้งโลกดูแลได้ทั้งโลก นะปัญหาการสงครามปัญหาขัดแย้งปัญหาการลบราฆ่าฟันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะสติตัวเดียว นะมีสติตัวเดียวแล้วก็เลยพระเจ้าจึงบอกว่าธรรมอันคุ้มครองโลก นะธรรมเป็นโลกบาลธรรมเป็นคุ้มของโลกก็คือสติสัมปชัญญะนี่แหละ นั้นวันนี้ก็คงจะเห็นว่าเอาละ ใช้เวลามาพอสมควรนะก็ขอให้ท่านโยมมีความสุขด้วยกันทุกท่านทุกคน
ท่านพระครูประโชตินะครับ สีหบรรพตท่านได้เน้นให้เรามีสตินะครับ สติแปลว่าความระลึกได้ สัมปชัญญะแปลว่าความรู้สึกตัว ถ้าเราทำอะไรแล้ว มีการระลึกได้ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ การงานนั้นก็ไม่ค่อยผิดพลาดทั้งด้านกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมนะครับ เราสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้อย่างดียิ่งเลยนะครับสำหรับวันนี้ทางรายการได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์นะครับ วัดเขาสิงโตครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็ขอกราบขอบคุณพระอาจารย์ไปอย่างสูงส่วนครั้งหน้านั้น รายการของเราจะไปแสวงบุญแสวงธรรมณที่ใดนะครับ ท่านผู้ชมก็โปรดติดตามชมอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ทางรายการต้องลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีทุกท่านครับ